ปุ๊กปุ๊กปุ๊ปป้าซ้อนทำให้ยิ้ไล่ภาษาเจ้ามือเข้าปากาขอเดินมาตัวดีอ่าโน่นได้หวานพึนงเอื้อมไม้เชียวขนันนี้อยู่ดีก็ดีมากเข้าตั้งสามสิบหกปีเอาเลยการตื่นใจไม่สูงผู้ภายผู้แพ้โผล่เป็นต้นตุน้งต้อนจะลื่นขึ้นกังขึ้นปางตั้งสมัยก่อน หนัเงาได้ววานมือไดคุณมุ้มวัอยูอํามาการโฆษังหวนมือเลยโฆสั่งนังตาใส่ด้การคุกมองคุ้มส่วนคุ้มมก็เป็นตัตอนมีตาไหลหลมาอันบ้านการอยู่นี้ยกยาคุ้มใ่ก็ดีมากการทำยืดดีได้อํามานดีมากดีเกอะรก็ตัวต้อนป็สัคุณ่ังบายดูอ่าเพืีว่าการไปดีไล้ศาสนาวัฒนธรรม Hoàng sao cưa nó thần Tốt cho cái hình này Hoàng cưa cho gì đây thì bỏ bỏ chồng thì nhớ hả Anh em Cứ ta có mấy cút mừng Cú phát xá Cú cưa cả này Nàng ngữ Cú phát xá Cú sao cưa cả Dịp lai, Phải vì nhã, Cán bỏ thân là Khi xa phát bừng ngăn Nàng ngữ này hai Anh em phóng ไล่ไล่เพง้องมวเงนได้ยาวอันนั้นนีตู้ย่างกันนั่นอันนี้จังหวะปั้นบาปปั้นแห้งปันปนนป้นอักัรไอทีในภาษ,ษากรเพื่อขันนคือซื้อตโตอ๊ะทง้ตู้สุกานังยุมภาษากุศลเพื่ออีสัมปันอีกินไวัฒนธรรมชาเพื่อปุปภาษะกาเพื่อนั่นีเหตุการนังด้ยกินออกไรที่ทุ่ง อ่ามูหูมายทงแพงมันนีุ่ณฮิตกันอ่ะเพาตมพระนัดเปแห่งแต่มุขขอขาหอกมาจีตาเลยมเองเพคุณทราบเพื่อนในก่อหันถึงว่าอ่าคุณวแห้งอันนีมุขุอขาอกหันถึงที่อ่าที่สุดเหตกันหนังเื่อถึงตูเขาท้พงมันอน่ยังถึงเปลีอย่าเสียหายถึงจูรุปานาหายมุนา

ปืงัฒนธรรมขนีอันนี้อันใจว่าเนื้อโน้มาที่ตีเัาหาใจพวกตงกนเลยมาที่จรงอย่างนี้ยลือเมีนใจอันนี้อีภาษาคุณเจ้าพ่อ่าอันนี้ต่อรู้องใจพูดถึงพึ่ถึงมาอ่านี่งไศาสนาที่ปืนวัฒนธรรมพนี้หมู่มืให้นีจากเรู้ปองใจตั้งรึเปลมาเนเพาะเรือหมู่ขัดใจออกมาแค่นี้

เลืที่น่าพุกนเลยเพิ่ตางหวานต่างมื้ออ่าคอยั่หันถึงดีว่าหวานมือึงไม้เชียวคานอนีหมูเบิงกุ้ไม้กลายชิ่นต้างอันนี้มีีบกกันอนอ่ามีทีไันซืคนเตะเพิ่งสิ่ดีในมู่เบิงึ้ไม้เสียวกันกันยีนเอาอันนี้มีทางางการใจเพีงเป้งภาษาภาษาเพื่อทำเแีงกันเจียกภาษาอันนี้ปันมาปันแ้งนบคือการตื้อใจแลาศาสนาคิ